หนีการไล่ล่าไปสู่สิ่งใหม่ที่ทันสมัยก้าวหน้าและเป็นประโยชน์มากขึ้น อดีตที่ผ่านมาต้องเรียกว่าหนีตาย ตอนนี้ก็ถือว่ารอดตายในช่วง 30 ปีเนี่ยข่าวหุ้นธุรกิจมีผลประกอบการที่มีกำไรตั้งแต่ปีที่ 5 ของการดำเนินกิจการจนกระทั่งบัดนี้มีผลกำไรต่อเนื่องมาทุกปีนะครับน่าสังเกตว่าระยะหลังเนี่ย2 ปีมาเนี่ยผลกำไรเรียวลงนะครับนั่นหมายถึงว่า จะต้องหาแนวทางที่ทำให้ กำไรในภาวะปกติแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้องค์กรได้รวมทั้งการขยับขยายในการที่จะ มีเงินลงทุนสำหรับโครงการลงทุนใหม่ๆด้วยนับแต่นี้ต่อไปเนี่ย ธุรกิจสิ่งพิมพ์รวมทั้งธุรกิจโดยทั่วไปเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับการท้าทายใหม่ๆแล้วก็จะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้ตลอดเวลา ตั้งแต่ปี 37 เป็นต้นมาก็ ถือว่าตลาดหุ้นตอนนั้นก็อยู่ในยุคที่เฟื่องฟู เห็นได้ว่า ดัชนีที่ทำสถิติเป็น all time high สูงสุด 1,700 จุดก็เกิดขึ้นในปี 37 แต่ว่าขณะนี้เนี่ยจะเรียกว่าถอยหลังก็ว่าได้นะครับ ในปีนั้นก็ ตลาดหุ้นก็มีสภาพซื้อง่ายขายคล่องดัชนีก็สูง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เป็น วิกฤตที่คืบคลานมาก็คือ วิกฤตต้มยำกุ้งซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากนั้น 3 ปีต่อมานะครับจากตลาดหุ้น 1,700 เนี่ย เหลือ 300 จุด ซึ่งเป็นการถดถอยอย่างรุนแรงแล้วก็ยัง ถดถอยต่อเนื่องมาถึงอีกประมาณ 6-7 ปีภายหลังถึงจะเริ่มฟื้นขึ้นมา ก็อาจจะมีสัก3วิกฤตมั้งครับ รวมต้มยำกุ้งด้วยก็มีปี 51 52 ก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มาโควิดปี 62 63 อีก2 ปีถ้าจะบอกว่าความ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ที่สุดก็คงจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งซึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยตลาดการเงินก็ปิดประตูหมดทุกบานผู้ประกอบการไม่มีเงินสดคือธุรกิจนี่ต้องใช้แต่เงินสดเท่านั้นไม่มีเครดิตเลย ซึ่งตรงนั้นก็ต้องอยู่กันแบบ ใช้ทุกวิชาทั้ง วิชาทางธุรกิจบริหารจัดการและก็วิชาเอาตัวรอดซึ่ง ก็ทุกข์ทรมานกันอยู่หลายปีถึงประเทศชาติถึงจะค่อยๆฝ่าฟันวิกฤตขึ้นมาได้ บทเรียนที่ได้รับอันแรกก็คือ ต้องอยู่กินอย่างพอเพียงอันที่สองก็คือว่าต้องสลัด ความเคยชินในการทำ ธุรกิจทั้งปวงที่ผ่านๆมา และเห็นได้ว่า โดยทั่วไปเนี่ยธุรกิจที่ หลังจากล้มไปแล้วเนี่ยและจะฟื้นขึ้นใหม่เนี่ย ฟื้นขึ้นมาได้จากจุดเล็กเท่านั้นไม่ได้ฟื้นจากจุดใหญ่ เช่นเสียไป100จะตั้งหลักใหม่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยคิด100ไม่ได้ล่ะ ต้องคิดจาก10คิด20 30แล้วก็เดี๋ยวมันโตของมันเอง นะครับ คนที่คิดว่าเสียไปแล้วก็จะได้กลับคืนมาได้เท่าเดิมนะส่วนใหญ่ก็จะเฟลเพราะว่า องค์คาพยพอะไรต่างๆไม่เอื้ออำนวยเลยที่จะให้ทำแบบนั้นได้อดีตที่ผ่านมาต้องเรียกว่าหนีตายตอนนี้ก็ถือว่ารอดตายในช่วง30 ปีเนี่ยข่าวหุ้นธุรกิจมีผลประกอบการที่มีกำไรตั้งแต่ปีที่ 5 ของการดำเนินกิจการจนกระทั่งบัดนี้มีผลกำไรต่อเนื่องมาทุกปีนะครับน่าสังเกตว่าระยะหลังเนี่ย2 ปีมาเนี่ยผลกำไรเรียวลงนะครับนั่นหมายถึงว่า จะต้องหาแนวทางที่ทำให้ กำไรในภาวะปกติแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้องค์กรได้รวมทั้ง การขยับขยายในการที่จะ มีเงินลงทุนสำหรับโครงการลงทุนใหม่ๆด้วย จุดแข็งของพนักงานก็คือ พื้นฐานเลยก็คือความสามัคคีอาจจะเรียกเป็นองค์กรที่ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงกันนะครับอยู่กันมาเหมือนพี่เหมือนน้องแต่สิ่งที่มีมากกว่านั้นก็คือว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนั่นก็คือมีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งนับแต่นี้ต่อไปเนี่ย ธุรกิจสิ่งพิมพ์รวมทั้งธุรกิจโดยทั่วไปเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับการท้าทายใหม่ๆแล้วก็จะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้ตลอดเวลา นั่นก็มีหลายประการนะประการแรกเลยคือความยากในการสื่อสารของตลาดทุนเองเพราะว่า ระเบียบการหรือนโยบายอะไรใหม่ๆเนี่ยหน่วยงานตลาดทุนเนี่ย มักจะใช้ภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจลำบาก มีทั้งภาษาทางกฎหมายแล้วก็มีภาษาทางบัญชี เวลาสื่อสารออกมาก็ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีซึ่งตรงนี้เนี่ย น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยอย่างเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะติดเป็นวัฒนธรรมองค์กรต่อไปยาวนานนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ง่าย เราดูใน list ของ SET50 ในตลาดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมี Market Cap เท่าไหร่ หมายเลขสุดท้าย 50 ก็ไม่รู้เพราะอะไร เขาไม่ได้เรียงตาม Market Cap เขาเรียงตาม ตัวอักษร งั้นจะเห็นได้ว่า ตัว W เนี่ยคือบริษัท WHRA เนี่ย จะเป็นตัวท้ายของ SET50 และตัวท้ายของ SET 100 ตลอดเวลา ปัญหาคือ เอ๊ะทำไมไม่เรียงตาม Market Cap เพราะ Market Cap นั่นแหละคือสิ่งที่จะบอกว่า เอ๊ะบริษัทนี้เนี่ยมูลค่าตลาดของบริษัทเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อันที่ 3 ก็ผู้รับผิดชอบตลาดทุนไม่ว่าตลาดหรือกลต.เนี่ยก็ต้องทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ขึ้นมา อย่างความทรุดโทรมของตลาดหุ้นก่อนหน้านี้ สัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเรื่องที่นักลงทุนเหมือนโดนลักหลับ โดนลักหลับจากอะไรโดนลักหลับจากเทคโนโลยีที่เอา หุ่นยนต์เนี่ยมาใช้ในการซื้อขายหุ้นด้วยความเร็วคือทำยังไงเนี่ยคนก็สู้หุ่นยนต์ไม่ได้คนก็จะ take order หนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วิ แต่ว่า5วิ เนี่ย AI เอาไปแล้วเป็น100ออเดอร์ เพราะฉะนั้นซื้อก็ไม่ทันขายก็ไม่ทัน แล้วปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนธรรมดาเนี่ยก็แพ้ออกจากตลาดมาทุกที ฉะนั้น 2-3 ปีมานี้เนี่ยดัชนีก็ลด SET ก็ลดพอ SET ลดนั่นก็คือ ผลตอบแทนของผู้ลงทุนไม่มี มีแต่ตัว หุ้นที่ติดลบขาดทุนออกมานะครับนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นได้ชัดว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ได้ตระหนักพอในการเปลี่ยนแปลงทางด้าน เทคโนโลยีในตลาด จนกระทั่งมันเริ่มปรับเปลี่ยนสถานการณ์ก็ค่อยดีขึ้น ตลาดจนมาถึงขณะนี้ต้องเรียกว่าอยู่ในระยะฟื้นตัว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความโปร่งใส ในตลาดหุ้นซึ่งการสอบสวนเนี่ยรวมทั้งการดำเนินการที่จะ ปิดความเสียหายต่างๆก็ควรจะรวดเร็วกว่านี้ หรือบางเรื่องก็เป็นความบกพร่องของ แมคคานิซึมหรือกลไกในตลาดหุ้นเองเช่น องค์กรตรวจสอบบัญชีแม้กระทั่งเป็น Big Four แล้วก็ตามกรณี Stark เนี่ยเห็นได้ชัดว่าตัวเลขที่โชว์เนี่ยในการประกาศผลประกอบการเนี่ย ยอดขายก็โตกำไรก็โตมาทุกปีแต่ปัญหาก็คือว่า เงินสดกระแสเงินสดเนี่ย ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อตรงนี้เนี่ย ความจริงน่าจะเป็นที่สังเกตของบริษัทตรวจสอบแต่ว่าลอดหูลอดตามาได้จนนั้นก่อความเสียหายใหญ่หลวงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง governance ในตลาดหุ้นเนี่ยก็ต้อง สนใจและก็กวดขันให้มากกว่านี้หน่วยงานที่รับผิดชอบตลาดทุนเนี่ยก็ควรจะมีการตื่นตัวมากกว่านี้อย่าให้เขามาลักหลับได้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเศรษฐกิจดีตลาดหุ้นก็ดีไปด้วยนะครับพวกบริษัทต่างๆ ก็มีผลประกอบการที่มีกำไรแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็จะให้ผลลัพธ์ตรงข้ามทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจ ในรอบเกือบ2 ทศวรรษเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ดีเลย ที่ไม่ดีเนื่องมาจากอะไร เนื่องจากบ้านเมืองเนี่ยมันอยู่ภายใต้การปกครองของ ระบบ ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยย้อนหลังไปสัก40 ปีที่แล้วที่เรื่องกระแสประชาธิปไตยเนี่ยยังไม่เป็นวัฒนธรรมของโลกก็ยังพออยู่กันได้แต่พอตอนหลังเนี่ยบ้านเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยก็จะไม่มีใครคบหาสมาคมด้วย2 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย นักการทูตของเราที่ส่งไปประจำในชาติตะวันตกทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น ซีกยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือเอเชีย เราด้วยกันบางประเทศเนี่ย ตกงานไม่มีงานทำสิ่งที่ขาดหายไปก็คือเวทีการค้าของโลกเราถูกปิดแคบด้วย เพราะไม่มีใครจะเจรจาทวิภาคีกับเราเพราะฉะนั้น ยิ่งการเมืองที่ล้าหลังก็จะทำให้เวทีการค้าเวทีเศรษฐกิจของเราแคบลง เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยก็เช่นเดียวกัน ก็มีลักษณะ ถอยหลังและจนกระทั่ง แทบไม่มีอนาคตจนกระทั่งเมื่อเร็วๆมานี้เนี่ยโอเคเริ่มมีการที่จะแก้ไขกฎระเบียบที่หุ่นยนต์เอาเปรียบคน หรือการ short sell ที่ เคลือบแคลงไปด้วยความไม่โปร่งใสก็ตลาดหุ้นเริ่มดีขึ้นและก็เริ่มมีความหวังใหม่ๆจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ ดูเหมือนจะดีขึ้นมีคนมาพูดถึงวิสัยทัศน์ของประเทศชาติที่ครอบคลุมมากขึ้นคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับ เศรษฐกิจของเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในประเทศต้องมีอยู่มีกินมีเศรษฐกิจที่ทำมาค้าขายกันได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ต้องเรียกว่า วางแผนไปทำไปแล้วกันเนาะเพราะว่าธุรกิจสื่อ ก็เหมือนถูกไล่ล่าอยู่โดยเฉพาะธุรกิจสิ่งพิมพ์ทำยังไงธุรกิจสิ่งพิมพ์เนี่ย ถึงจะยืนหยัดได้นานที่สุดโดยไม่กินตัวเองกินตัวเองก็หมายถึงว่าชักเนื้อไปทุกวันควรจะมีส่วนที่ทำแล้วเนี่ย ก็มีผลประกอบการที่อย่างน้อยก็ไม่เข้าเนื้อมากแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่ม Product เพิ่มแพลตฟอร์มของสื่อมากขึ้นในรูปของ ออนไลน์ในรูปของทีวีออนไลน์ในรูปของการขายข้อมูลต่างๆก็เหมือนกับหนีการไล่ล่าแล้วก็ต้องสร้างสิ่งที่เป็น New Media ขึ้นมาให้มีรายได้ที่จะมาเสริมให้รับกับรายได้ทางสื่อเก่า คือสิ่งพิมพ์ที่นับวันก็ลดลงแล้วผู้อ่านเนี่ยอย่างในนี้คนที่อ่านหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ของข่าวหุ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนอายุ 40 ขึ้นไป 40 ลงมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แม้กระทั่งน้องนักข่าวใน ออฟฟิศเองก็ไม่ค่อยได้จับหนังสือพิมพ์กันแล้วปัญหาหนังสือพิมพ์ก็คือทำยังไงเปลี่ยนรูปแบบการจัดจำหน่ายเนี่ย จากการจัดจำหน่ายในระบบเดิมเนี่ย ไปสู่การจำหน่ายแบบขายจำนวนมากให้กับองค์กรต่างๆเช่นสถานที่ราชการต่างๆบริษัท ใหญ่ๆที่มีคนไปมากมายอย่างสนามบินอย่างไรต่อไรก็ต้องปรับรูปแบบไปนะครับขณะเดียวกันก็ต้องพยายามเพิ่มแพลตฟอร์มเนี่ยให้ที่เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ